หา f prime x โดยใช้นิยามของอนุพันธ์ เมื่อ f(x) เท่ากับ7ส่วน x จะได้เท่ากับลิมิตของ f(x บวก h ก็คือ7ส่วน x บวก h ลบ f(x) ก็คือลบ7ส่วน x ทั้งหมดหารด้วย h เมื่อ h เข้าสู่0จัดรูปตัวเศษของเศษซ้อน โดยทำส่วนให้เท่ากัน นำ x ไปคูณกับ7และ x บวก h ไปคูณกับ7ทางด้านขวา จะได้ 7x ลบ7คูณกับ x บวก h นำตัวส่วนมาคูณกัน จะได้เป็น x คูณกับ x บวก h ตัวหารของเศษซ้อน เปลี่ยนมาเขียนให้อยู่ในรูปเครื่องหมายหาร จะเป็นหารด้วย h เมื่อ h เข้าสู่0จะได้เท่ากับลิมิตของ 7x ลบด้วย นำ7คูณในวงเล็บ ลบด้วย 7x ลบ 7h ส่วน x คูณกับ x บวก h เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วนที่ตัวหาร เป็นคูณด้วย1ส่วน h เมื่อ h เข้าสู่0 7x ลบ 7x เป็น0จะได้เท่ากับลิมิตของลบ 7h ส่วน xh คูณด้วย x บวก h เมื่อ h เข้าสู่0 h ตัดกันได้ จะได้เท่ากับ ลิมิตของลบ7ส่วน x คูณกับ x บวก h เมื่อ h เข้าสู่0จะได้เท่ากับลบ7ส่วน x ยกกำลังสอง